สวัสดีค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาฝากนะคะสำหรับการต้มข้าวโพดยังไงให้มีกลิ่นหอมน่ารับประทาน แล้วก็มีสีเหลืองสวยนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องเลือกนะคะ เลือกวัตถุดิบที่สดใหม่นะคะ อย่างวันนี้นะคะ โชคดีที่ไปเจอ ข้าวโพดที่เขาปลูกเองนะคะ แล้วก็วางขายอยู่หน้าบ้านเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ น้อยคนที่จะเข้าตลาดนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ ทุกคนก็น่าจะรู้ดีเนาะ ก็เลยวันนี้นะคะ ก็เลยจะมาทำเมนูที่เด็กๆชอบทานนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ พอเราปอกเปลือกเสร็จนะคะ เราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดเนาะ เสร็จแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ที่เหตุผลที่หั่นเป็นชิ้น เพราะว่า มันจะง่ายต่อการที่เราเวลาเราทานนะคะ เพราะว่าเด็กๆเนาะ บางที เราต้มชิ้นใหญ่เกินไปเขาก็กินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชอบหั่นแบบนี้นะคะ อันเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ง่ายต่อการต้มด้วย เพราะว่าถ้าหม้อเล็กอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่หั่นเป็นชิ้น มันก็ จะเอาลงหม้อยากนะคะ เหตุผลง่ายๆเนาะ เนี่ยค่ะ พอเอามาลงเรียบร้อยแล้วก็ ล้างน้ำนะคะ เอาน้ำสะอาดล้าง หลังจากที่เราล้างให้สะอาดแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำสะอาดลงไปให้ท่วมข้าวโพดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไป เล็กน้อยนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปสักประมาณ หนึ่งช้อนที่เราซดแกงนะคะ แล้วก็คนคนคนให้เข้ากันนะคะ ที่เหตุผลที่เราใส่เกลือกับน้ำตาล เพราะว่าจะทำให้สีของข้าวโพดสวยงามนะคะ เหลืองน่าทานนะคะ แล้วก็ ยังทำให้รสชาตินะคะ อร่อยยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเราก็ นำไปตั้งไฟนะคะ โดยที่เราจะปิดฝาไว้ เนี่ยค่ะ พอต้มออกมาแล้วสีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วก็ให้เรา เอาใบเตยสักประมาณ 5-6 ใบนะคะ ใช้ใบเตยสัก 5-6 ใบนะคะ ใส่ลงไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ปิดแก๊สนะคะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ฝากกันได้ด้วยนะคะสำหรับเคล็ดลับดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวโพดต้มอร่อยๆด้วยกันนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ